เอาปีเตอร์แพน
พีเตอร์แพนนะคะ
เอาใหม่เอาใหม่สวัสดีค่ะใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราเรายังไม่เรียกปีเตอร์แพน
ปีเตอร์แพนค่ะเล่านิทาน
เมื่อกี้ เมื่อกี้คือนางเงือกนะคะ
ค่ะวันนี้เน่จะเล่านิทานเรื่องปีเตอร์แพน
ต่อไปคือ เอ
ค่ะ ปีเตอร์แพ
เอ
น
บินได้บิน
บินนี่เป็นหนังสือบินได้นะคะ
บินเดียวไหม
โอเค แล้วยังไงต่อ
เปิดเลย
ปุ๊บปีเตอร์แพ
เออแพน
น อันนี้ อ่า ขณะที่เวนดี้จอห์น
ไม่ใช่
อืม
อันอันนี้คือเนเน่
อ่า
นี่ นี่คือปอเต้นี่คือเอนโต
อืม อืม
อันนี้คือทานอส
ค่ะ กำลังจะเข้านอน จู่ๆก็มีเด็กชายคนหนึ่งบินมาเป็นเงาใช่ไหม
อ่ะ
เขาคือ ปีเตอร์แพน
เตอร์แพ นเตอร์เตอร์ของมันคือว่าทานอสเป็นทานอส
เอ อแล้วก็ปีเตอร์แพนก็ ปีเตอร์แพนก็ชวนสามพี่น้องเนเน่ธานอส แล้วก็ใครอีกคนนึงนะ
ไม่ได้ยี่โบเต้
เออ เนเน่ ปอเช่ ไปเที่ยว
ก็เอนโต
เอนโซ ไปเที่ยวข้างนอกนะคะ
เห็นไหมตัวเล็กเหมือนเอนโตเลย
เออ
วันทูตีโก้
แล้วเขาก็บินกันไปหมดเลยนะ ไปยังไงต่อ
แล้วต่อไปนาบาก็เสกให้ให้พี่น้องสามคน
อืมเดี๋ยวบินยังไง บินยังไง ทำให้ดูทำให้โชว์ โชว์
มีเนเน่เป็นก่อนแล้วก็บอเต้เป็นทีหลังแล้วก็เป็นเอนโตบินบินทีหลัง
เอออืม เออ
และนางบักก็เตะให้ทุกคนบิน
อ่ะ อืม
ตอนกลางคืน
โอเค อ่ะ ยังไงต่ออีก
และต่อไปหาเขาก็เลยวันนี้ตัวเตี้ยเตี้ย
โอ้ พวกเด็กๆหลงทาง พวกเขาเล่าว่าไปเจอเกาะอินเดียแดง ไปเจอใครนะ ไปเจอใคร
มีเพิ่ง มีเด็กตายคือสิงโต
อืม เออ ไปเจอโจรสลัดสุดโหดใช่ไหม
ตาย
เออ แล้วไปเจอยังไง ไปเจอยังไงนี่
ไม่
นี่ ตอนแรกเขาไปเจอ ปุ๊บ งี้เลย
แม่ขา
ค่ะ
แม่นี่คือโกกูน
เออ
แล้วก็ใครอีกนะเจ้ากูน
อ่า โปรดปานโปรด
มัน ปาด
โอเค อ่ะแล้วไปต่อแล้วไปต่อ
พวกนี้ทุกวัน
หน้าถัดไป แล้วยังไงต่อ วันหนึ่ง กัปตันฮุก กัปตันฮุกล่อแผน
ก็กู น
อ๋อ
แล้วก็ ปวดปานอ่ะ
อืม
จับ
เป็นโจรสลัดเหรอ
ได้
อ๋อ เหรอ
แล้ว
เขาจะเขาวางแผนจะจับปีเตอร์แพนใช่ไหม
แล้ว แล้วแล้วเขาก็จับ
เออ
แล้วเขาแล้วเขาก็กัดน้ำตาหนูไป
เออ เออ เขาจับเพื่อนเป็นตัวประกันใช่ไหม แล้วทำยังไงต่อ
ใช่
ทุกคนก็ต้องไปช่วยใช่ไหม
ใช่
แล้วปีเตอร์แพนก็พาเนเน่
ใช่
พาใครไปช่วยอีก
ค่ะเน่เน่
เออพาเพื่อนที่ไปด้วยกันไปช่วยใช่ไหม
ก็พอ
อ่ะ ไปยังไงต่อ ไปยังไงต่อ
และต่อไป
ทีนี้ปีเตอร์แพนก็ไปสู้กับโจรสลัด อ้าวเลยเนี่ยจะร้องไห้ทำไม ปีเตอร์แพนอ๋อ
ก็ ก็ก็หนูโดนตาอยู่นี่
โดนโจรสลัดจับอยู่ใช่ไหม ปีเตอร์แพน
เอ๊ะเอ๊
ปีเตอร์แพนกำลังต่อสู้ชุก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 แล้วแล้วอย่างนี้มันมีจระเข้มา โจรสลัดเขากลัวเสียงจระเข้ทำไมถึงกลัวเสียงจระเข้เพราะว่าโจรสลัดอ่ะเขาโดนงับมือไปข้างหนึ่งนาฬิกาข้อมือก็เลยอยู่ในปากจระเข้เขาได้ยินเสียง ติ๊กติ๊ก ติ๊ก
ดอก
ติ๊ก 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 เสียงนาฬิกาเขาก็เลยแล้วทีนี้เขาก็โดนผลักลงไปใต้เรือจระเข้ก็เลย
ของเขา เธอเขาก็โกน
เออแล้ว
ง่ำ
แล้วจระเข้ก็เลยงับไปเลยหายไปเลย
ใจ
เออแล้วทีนี้ทำไมนี่แล้วเด็กแล้วปีเตอร์แพนก็ช่วยเพื่อนและพาเด็กๆกลับไปบ้านอย่างมี
ค่ะจู
ความสุขนะ